เมื่อ passion ในการใช้ชีวิตคือสิ่งสำคัญ บ้านจึงต้องเติมเต็มให้มากกว่าแค่เรื่องฟังก์ชัน พบกับสิริเพลสบางนาสุวรรณภูมิ สีสันในแบบ New York City ด้วยแรงบันดาลใจจากเมืองที่ไม่เคยหลับใหล เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เปิดอีกโลกที่คุณอยากเข้าไปค้นหา จุดเด่นของสไตล์ด้วยบ้านลายอิฐน้ำตาลแดง และสีเบจ earth tone แรงบันดาลใจจาก Greenwich Village ใช้บ้านตัวอย่างโซโห มีพื้นที่ใช้สอย เก้าสิบเก้า ตารางเมตร เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้น สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้องรับแขก และ หนึ่ง ส่วนรับประทานอาหาร ใครสนใจสามารถติดต่อเพื่อขอเข้าเยี่ยมชมโครงการ สิริเพลสบางนาสุวรรณภูมิกับเราได้ Capital Asset บ้านที่ใช่ตรงใจคุณ